สวัสดีเอฟซี เซียนลาวพัฒนาทุกคน ผู้ติดตามปู่ขุนเนาะ ผู้ติดตามปู่ขุนอยู่ มื้อนี้ปู่ขุนได้โอกาสดี ได้เวลาดี ฤกษ์งามยามดีเนาะ ได้เลขลาวพัฒนามาใหม่ คือของหลานชายนะพี่น้อง ของเซียนป่าตาล ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือบ่าวแหลมนั่นละ บ่เคยเอามาลงดอก มื้อนี้มันบ่มีรายการของปู่ขุนก็ลงไปหมดแล้ว ก็เลยขออนุญาตหลานชายเอาของหลานชายมาลง หลานชายก็ว่าเอาไปลงโลดปู่ ก็เลยได้เอามาลงให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นกันเนาะ ของเซียนป่าตาล คือบ่าวแหลมมาละ เอามาลงของเขา มีเจ็ด มีเก้าคู่เด้พี่น้อง เก้าคู่นี่ก็พอดีงามๆ อะเนาะ สิกลับ สิบ่กลับก็แล้วแต่เอฟซี อยู่ในดุลพินิจของเอฟซีเนาะ สิกลับหรือบ่กลับก็อยู่ในดุลพินิจของเอฟซีทั้งหลายเด้อ คือว่าหลานชายให้มาจังใดปู่ก็สิเขียนจังซั่นเด้ บ่ได้เขียนหนีจากเขาไปเด้ เขาสิว่าไปนั่นเลขเขา ไปขยับเลขเขา เปลี่ยนเลขเขา บ่เปลี่ยนน่ะนะ เขาสิบ่ได้ต่อว่าให้ เขามาแบบใดก็ไปแบบนั้นล่ะ ขออนุญาตเขามาแล้ว เขาอนุญาตแล้วเด้อ ผู้ใดเห็นก็สิว่าบ่เป็นลักของเขาเด้อ ได้รับคำอนุญาตจากตัวเขาเองแล้ว เจ้าของสูตรแล้ว เจ้าของสำนักอนุญาตมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยจังกล้าเอามาลงเด้ ต่อไปก็สิมีลงหลายไปอีกสำนักก็ดอก แล้วแต่ปู่ขุนสิว่างนะ ปู่ขุนว่างเอาลงได้หลายสำนักก็เอาลงให้เห็น แมวก็มาร่วมกันได้กินข้าวแล้ว เอาบาดนี้นอนตันกันเลย ตอนนอนตันกันนี่ อยู่นำกัน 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 อย่ากัดกันเด้อ นั่นจังซี่ล่ะ มานอนเชียร์ มานอนเชียร์เลขให้ซอยหลวงตาเด้อ ซอยเชียร์ อนุญาตจากเจ้าของสำนักมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยได้กล่าวมาลง คันว่านั่นก็สำนักเขาก็สิว่าเอาลักเอาไปลง ผู้เอฟซีผู้ใดเห็นก็อย่าคอมเมนต์เขาเด้อ อย่าคอมเมนต์มาปู่เด้อ เพราะว่าอนุญาตกันแล้ว มันบ่แม่นผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานกัน เดี๋ยวก็สิเอามา มีหลายลาวอยู่ดอก สายทางเมืองอุดรก็มีอยู่ เดี๋ยวสิเอาเข้ามาอีกอยู่ คันมันมีเวลาว่าง คันเอาเข้ามาหลายๆ แล้วเพิ่นบ่มีเวลาว่าง ติดตามบ่ได้ก็สิยากอีกเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยทยอยเอาเข้ามาดีกว่าเนาะ ทยอยเอามาเรื่อยๆ เอาดีกว่า บ่ต้องเอามาทีเดียวเต็มพิกัด ทีละสามสำนักสี่สำนักนี่ก็พอได้เบิ่ง พอได้ดูแลกันนะ พอได้ลุ้นกันเนาะ แต่ละสำนักสิมาจังได๋ สิมาในโตเดียวกันบ่ คันมาในโตเดียวกัน มาคู่กันกับของปู่ขุน ก็จัดเลย ของเซียนนาดียังบ่ทันมาเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันเห็น บ่ทันได้ส่ง เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่ สิเปิดเข้าไปเบิ่งอยู่ บ่ทันเข้าเบิ่ง เบิ่งตั้งแต่ของเซียนป่าตาลไปก่อนเนาะ อันนี้เก้าคู่บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เขียนไว้ก่อนบนล่างกัน พี่น้องสิสับสน บนล่างร่วมกันเลย แต่บ่ได้ บนล่างนี่บ่มีเลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เลขวิ่งเท่านั้น เลขวิ่งเลขเด่นเท่านั้น คือเด่น เด่นก็เป็นวิ่งนะพี่น้องเนาะ เขาเขียนเด่น แต่ว่าปู่สิเขียนวิ่งเท่านั้น เปลี่ยนแต่คำว่าวิ่งกับเด่นเท่านั้นล่ะ นี่คือวิ่ง เขาเด่น 4 เด่น 3 ปู่ก็วิ่ง 4 วิ่ง 3 ให้นั่นล่ะ แทนคำว่าเด่น มันจั่งเป็นตาเบิ่ง วิ่ง 4 วิ่ง 3 วิ่ง 3 วิ่ง 4 ก็อันเดียวกันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ของเขาเพิ่นมา 3 กับ 4 เอาปู่เพิ่นเขียน 4 ก่อน เอา 4 3 ก็อันเดียวกันนั่นละ เป็นคู่ เป็นเลขตัวเดียวกันอยู่ 4 กับ 3 นี่คือเลขวิ่ง รูดเอา คันว่าตัวเด่นก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาหางมาบังไว้ยังน้อยนะ เอาหางออกไป เออ นอนจังซั่น นอนจังซั่น รูด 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 4 รูด 3 วิ่งรูด 4 รูด 3 ของวันที่ 14 มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 ของเซียนป่าตาล ของบ่าวแหลม จับคู่บาดนี้ บ่มีเลขสาม บ่มีสามโต มีแต่จับคู่ให้เลย มีแต่ตัวกลม ตัวเด่นให้ ตัวรอง จับคู่ มีเก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าคู่เก้าหาง อยากกลับก็กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากกลับก็แล้วแต่ดุลพินิจของเอฟซี 37 กันพลาดก็กลับเอา กลับหน่อยๆก็ได้ดอก พอถอนทุนเนาะพี่น้องเนาะ 37 38 30 หาของเซียนนาดีบ่เห็น ก็เลยมาหาพ้อของเซียนป่าตาลนี่แหละพี่น้อง เลยเอามาลง ขออนุญาตเขาเอามาลง เขาก็เลยว่าเอาโลด ตามสบาย เขาว่า เจ้าของสำนัก 67 67 67 47 47 47 57 57 57 16 16 17 17 17 14 14 เก้าคู่พี่น้อง จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่ เก้าคู่จัดให้ เก้าคู่ เก้าคู่จัดไป จัดไปเก้าคู่ ของเซียนป่าตาล รอเซียนนาดี เซียนนาดีบ่ทันเห็น อาจสิเป็นมื้ออื่น หรือมื้อแลงค่ำๆ ก็ว่าบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขุนจัดไป นี่เบอร์ของปู่ขุน คันผู้ใดมีของดีๆ เด่นๆ กะโทรมา ปู่ขุนสิเอาลงให้เด้อ 063 063 091 9177 758 ฝากช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเนี่ย ผู้เข้ามาใหม่ ผู้เก่าก็ฮู้จักกันเนาะ ช่อง 16 พารวย คือช่องปู่ขุนนั่นล่ะ ช่องน้องใหม่ยังบ่ทันแก่ทันกล้าดอก แต่ว่าเลขก็แม่นๆ ดอกพี่น้อง อันนี้ของเพิ่นให้มา ของหลานให้มา ของปู่เองก็มี ทั้งลาวทั้งน้อยของปู่นั่น ทั้งลาวทั้งน้อยนั่นล่ะ ทั้งรัฐบาล มันน้อยคลิปเลย ก็เลยขอลูกขอหลานมา ขอคนที่ฮู้จักมักจี่มาเนาะ มาลงต่อกัน พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์เติมกันเนาะ หาเทื่อเข้าดีเดินดีก็สิได้ติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คันเข้าไปก็สิติดตามกันว่าสำนักใดเดินดี สำนักใดบ่เดิน อันนี้คือเข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนป่าตาล ต่อไปก็สิเห็นตลอดนั่นล่ะ ถ้ามาเร็ว ถ้ามาช้า ส่งบ่ทันก็สิบ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ นี่ของเซียนป่าตาลก็มีจับคู่ มันมีอยู่เก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง เอาวิ่งก่อน ของเซียนป่าตาลลาวพัฒนา เซียนป่าตาลวันที่ บนล่างวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เลขวิ่ง 4 วิ่ง 3 รูด 4 รูด 3 เลขจับคู่ 37 38 30 67 47 57 16 17 14 ตามกันมาเนาะ ตามเรียงๆ กันมาเก้าคู่พี่น้อง พอลุ้นได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าคู่ บาดนี้ตัวกลมตัวเด่น มีสามกลม มีอยู่สามกลมเนาะพี่น้องเด้อ 03 ถ้าดีถ้าเด่นก็สิติดตามให้ต่อไปเด้อของเซียนป่าตาล 03 67 57 เบิ่งพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บางเที่ยวมันก็บ่ออกตัวเก่งตัวกลมก็มีเด้ อย่าไปปล่อยถิ่มเด้อ ตัวสำรองเด้อ สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่ดุลพินิจของเอฟซี ผู้มักอยากกลับก็กลับ บ่อยากกลับก็ปล่อยเลยก็ได้ ตรงๆ ไปเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ้อมแอ้มก็กลับไว้หน่อยๆ ก็ได้พี่น้อง พอออมไว้ พอได้ว่า โอ้ย บ่กลับเนาะ เพิ่นสิว่า หันยามออกมาเนาะ มันก็บ่แน่ จักมัน เลขมันตก <coughs> ปิงปองก็กลมๆ ตกลงมาก็จักสิแม่นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ คันตกลงมาถืกเฮาก็เป็นอย่างบุญ คันตกลงมาถืกผู้อื่นก็เฮาก็ถือว่าเฮาก็บ่มีโชคไป อันบุญวาสนานี่มันแข่งกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไผโชคน้อยโชคหลายก็อยู่ตามบุญวาสนาของคนผู้นั้นเด้อ เอฟซีคิดว่าตัวนี้มักแล้วว่าซั่นจัดโลด ตัวนี้ขัดก็ผ่านไป ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนพิจารณาเบิ่ง มื้อนี้ก็ปู่ขุนนำมาฝาก คือของเซียนป่าตาล บ่าวแหลม ของลูกศิษย์ลูกหานี่ละ ของลูกของหลานนี่ละ เที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่นี่ละ แต่ว่าหัวตาสิเอาของเขามาลง ทุกเที่ยก็บ่ได้เอาลง เที่ยนี้มันบ่มี ของเซียนนาดีบ่มาแหม บ่ทันเห็นอยู่ ก็เลยสิเอามาลงเสริม เซียนนาดีมาก็จั่งสิต่อกันว่าฮอดอาจสิเป็นมื้ออื่นก็ว่าบ่ฮู้จัก เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้วเด้ มื้อนี้ 13 แล้ว มื้อนี้วันที่ 13 แล้ว มื้ออื่นก็ 14 ก็เป็นมื้อออกแล้ว ก็อาจสิเห็นมื้ออื่นของเซียนนาดี ก็ดีคือกัน สิบ่ได้ถอนกันเบิ่งเนาะ อันนี้ของเซียนป่าตาล ปู่ขุนก็เลยจัดไปให้ เลยจัดให้ มีเก้าคู่พี่น้อง สามกลม สามเด่น คันส่วนมากก็สิเป็น 3 นี่เป็นตัวเก่งเนาะ 3 เข้ามาหลาย 4 เข้ามารอง แต่ว่า 4 เป็นหยังเขาคือ 47 เขาคือบ่รองให้เอา เป็นตัวรองซะนี่ ปู่สิจัดให้เป็นตัวรองงามๆ เป็นตัวรองนี่ นี่ เพราะว่ามันเข้ามาหลายของเขา ซุม 38 30 16 17 ก็เป็นตัวกันซะ เป็นตัวรองก็ 3 สองหาง ตัวกลม 3 คือ 37 67 57 ตัวรองก็มี 47 14 ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย ไผมักตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่าน อันมื้อนี้ปู่ขุนก็ติดตามมาให้ คือมื้อแรกประเดิมเนาะ ประเดิมแรกของเซียนป่าตาล ที่แอดมินช่องของปู่ขุนคือช่อง 16 พารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเอามาฝากพี่น้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ตัวใดมักก็จัด ตัวใดขัดก็ผ่าน มื้อนี้ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคดี มื้ออื่นวันที่ 14 โชคดี บ่แม่นมื้อนี้ โชคดีวันที่ 14 มื้ออื่น รวยลาวพัฒนากันทุกคู่ทุกคน เงินเต็มถุงเต็มไถ่ โชคโชคหมานหมาน พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี